นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะออกมาตรการเร่งด่วนชุดใหญ่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคม ช่วงเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมต่อเนื่องจากตรงนั้นไปเนี่ยก็จะมีมาตรการช่วงช็อปช่วยชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาแต่มันก็จะประกอบกับช่วงของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะพอดีเลยก็ออกมาตรการท่องเที่ยว แต่ว่าการลดดอกเบี้ยของสหรัฐก็จะทำให้ ค่าเงินบาทของเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นแล้วก็จะกระตุ้นให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาเราก็พูดกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาแถว หนึ่งพันสามร้อย บวกลบเนี่ยถือว่าถูกมากแล้วนะดังนั้นการที่เกินจาก หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นไปแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ สามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ยมันก็ยังอยู่ในโซนที่ถูกนะ ไม่ได้แพงแต่ คำถามที่มันสำคัญกว่าคำว่าขึ้นก็คือขึ้นเท่าไหร่ สิบห้า เท่าจะเป็นโซนบนของกรอบบนนะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเทรดระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า เท่าอ่ะ เป็น พี อี ที่เหมาะสม ร้อยบาทต่อหุ้นถ้าเรามองกันว่าสัก สิบสี่ เท่าเนี่ยเราเอา safe safe หน่อยเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดถ้า สิบห้า เท่าก็อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดหวังไปไกลกว่านั้นได้ไหม
หนึ่งในวิธีการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มั่นคงและเติบโต คือการกระจายความเสี่ยงในหลายสินทรัพย์ แต่ก็มักจะมาพร้อมกับความปวดหัวที่ต้องดูแลหลายบัญชีและมองภาพรวมของทุกพอร์ตได้ยาก แอปพลิเคชัน Pi Financial จากหลักทรัพย์ Pi เป็นหนึ่งในตัวช่วยให้กับนักลงทุน โดยเปิดบัญชีที่เดียวก็สามารถลงทุนทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก กองทุนรวม และตราสารอนุพันธ์ ลงทุนผ่านแอป Pi Financial ค่าธรรมเนียมเทรดหุ้นถูก และฝากเงินพร้อมเทรดหุ้นนอกได้แบบ Real Time เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว ก็เปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สแกน คิว อาร์ เพื่อเปิดบัญชี
อ่ะต้องต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่า อ่าถามว่าการเมืองเปลี่ยนแปลงเยอะไหม มันไม่เชิงนะจริงๆอ่า ตัว คณะหรือว่าครม.เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเราก็คงเห็นนะว่าน่าจะเป็นชุดเดิมแต่ตอนนี้ฝุ่นกำลังตลบอยู่นะครับก็สงสารนักการเมืองอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้ดูดฝุ่นเยอะ ก็ เอาเครื่องกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปช่วยกรองนิดนึงนะ ข่าวล่าสุดมานี่เห็นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะได้เข้าร่วม <laughs> รัฐบาลอีกด้วยนะฮะ แต่ว่า มันยังฝุ่นตลบก็จริง แต่มันมีข่าวที่ผมเชื่อว่าจะทำให้นักลงทุนคลายความกังวล ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องการเมือง ผมว่าการเมืองเนี่ยไม่มีทางคลายความกังวลไปได้หรอก ถูกไหมครับ เพราะว่า วันนี้เราก็ยังคงต้องกังวลต่อไปนะ ว่าพอเข้ามาเป็นนายกแล้วอะ จะมีใครเอาไปร้องเรียนอะไรหรือเปล่า ไม่รู้จริงๆ ตอนนี้ทุกคนคืออย่าง สี่สิบ สวไปร้องเรียนเรื่องของ ตัวการแต่งตั้ง นะครับรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับว่าเฮ้ยโหมาจากไหนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าการเมืองมันจะนิ่ง ได้นานแค่ไหน อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง เพราะว่าการเมืองไทยเราไม่เคยนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นในช่วงนี้ว่าเอ๊ะมันทำไมมันรวดเร็วมันจะอะไรเงี้ยมันผมพี่ว่ามันแค่เป็นประเด็นระยะสั้น แต่ว่าถ้าเรามองจริงๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงกัน ว่าถ้ามีการเปลี่ยนตัวนายก แล้วสิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือ Digital Wallet นะครับ ตอนนี้มีคนพูดกันเรื่อง Digital Wallet มาแล้วก็มีคนออกมาพูดว่าไม่หายนะครับ ไม่หาย แต่เปลี่ยนไป เราก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปในทางไหนนะครับ ตอนนี้มีหลายกระแส มากนะครับ ว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ แต่ดูเหมือนความสุดโต่งของ Digital Wallet เนี่ยไม่เท่าเดิมละ นะครับ อาจจะไม่ต้องกู้ถึงขนาด สี่แสนห้าหมื่น ละ ครับ อาจจะไม่ต้อง แจกเงินผ่านระบบ Digital Wallet ละ นะครับ แล้วเม็ดเงินที่จะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจก็น่าจะได้เร็วขึ้นละนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พอจะ อนุมานได้บ้างนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าการแจกเงินเนี้ยเขาจะยังคงเรียกผมว่านะ ยังคงอีโก้สูงอยู่แหละ คงจะเรียกว่า Digital Wallet อยู่นั่นแหละครับ แต่ก็อาจจะเป็นการจ่ายเงินสดผ่าน Digital Wallet แล้วก็วงเงินคงไม่ได้สูงถึงขนาด สี่แสนห้าหมื่น ล้าน แต่อาจจะใช้วงเงินที่ขอมา หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะครับ ของงบประมาณปี หกเจ็ด แล้วก็รีบใช้เลย ทำไมถึงต้องรีบใช้เลย ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ การที่นายก คนใหม่เข้ามา แล้วก็เป็นลูกสาว คนโปรดของคุณทักษิณเนี่ย ถ้าให้ผมเดาใจนะ แล้วมันมีผลกับตลาดหุ้นด้วยนะ ถ้าให้ผมเดาใจเนี่ย มาตรการอะไรระยะสั้นที่ออกมาแล้วมัน ปังขึ้นมาเลยทันทีเนี่ย มันจะเป็นการสร้างเครดิตให้กับลูกสาว แล้วมันจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการที่ใครจะมาร้องเรียน อะไรก็แล้วแต่จะได้รับการปกป้องจากคนที่ได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าจะมาบอกมามารอ Digital Wallet เดือนธันวามกราแล้วค่อยแจกไม่ทันใจหรอกครับ แล้วก็ไม่มีนโยบายอะไรเลยนะครับ ที่จะสามารถทำให้ประชาชนพอใจ ได้ทันทีเท่ากับการแจกเงิน ไม่มี จะมาบอกว่านโยบายปรับโครงสร้างปฏิรูปการศึกษาโอ้ฟังดูดีจังเลยแต่ แล้วเมื่อไหร่เราจะฉลาดขึ้นวะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ปฏิรูประบบราชการปฏิรูปตำรวจนะครับหรือว่าจะไปทำนู่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือจะเป็นมาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ลดดอกเบี้ยมันไม่ได้เห็นภาพของการดีขึ้นภายในทันทีเลยครับแต่ว่าแจกเงินภายในเดือนกันยายนเนี่ยชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องตั้งสมมติฐานก่อนว่า ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเองเนี่ยน่าจะต้องออกมาไม่พูดว่าคุณทักษิณออกมาตรการไม่ดี อ่าคุณแพทองธาร <laughs> คุณแพทองธาร นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะออกมาตรการเร่งด่วนนะครับชุดใหญ่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคม แล้วเผอิญก็จะถ้าทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอได้ใจปั๊บเนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกกับเดือนธันวาคมต่อเนื่องจากตรงนั้นไปเนี่ยก็จะมีมาตรการช่วงช็อปช่วยชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาแต่มันก็จะประกอบกับช่วงของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะพอดีเลยก็ออกมาตรการท่องเที่ยว เสริมเข้าไปในช่วงนั้นเลยนะครับจะลดราคาหรือว่าจะเป็นมาตรการให้คนไทยเที่ยวเยอะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเอาเงินเที่ยวมาลดภาษีหรือจะออกมาตรการให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในตลาดมาในประเทศไทยมากขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะของการออกมาตรการระยะสั้นเรียนนักท่องเที่ยวเลย เรารัฐบาลสามารถเคลมได้เลยว่านักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเป็นเพราะเราทั้งนี้จริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเขาก็มานะครับแต่ทำไว้ก่อนนะครับทำไว้นิดนึงเราจะได้เคลมได้นะครับจะได้เคลมได้ การเมืองเป็นอย่างนี้ครับอะไรที่มันจะเห็นว่าดีอยู่แล้วเนี่ยรีบทำอะไรนิดๆหน่อยๆให้มันมีความรู้สึกว่าดีเพราะฉันเราจะได้เคลมได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจากนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการแกว่งแกว่งหรือจะมีการเรื่องร้องลงร้องเรียนอะไรบ้างเนี่ยมันแต่มันใช้เวลานะกว่าคุณจะร้องเรื่องนึงเนี่ยดีวีดีเนี่ยห้าหกเดือนกว่าจะมีการพิจารณาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจะเป็นช่วงของการใส่มาตรการใหญ่ๆเข้าไปแล้วตลาดหุ้นก็จะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกแน่ๆเพราะมาตรการทั้งหมดทั้งปวงที่จะออกมารวมถึงมาตรการอาจจะมีมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ออกมาด้วยนะครับแล้วก็ใช้เงินทันทีด้วยเนี่ย มันจะได้ประโยชน์กับหุ้นที่อยู่ในตลาดไม่ใช่แค่ว่าความรู้สึกแต่มันได้จริงๆมันได้จริงๆเช่นกลุ่มท่องเที่ยวก็จะได้ประโยชน์จากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นจริงๆ กลุ่มค้าปลีกก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการจ่ายเงินสดให้จริงๆ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์จริงๆนะครับ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็จะได้ประโยชน์จากมาตรการการลงทุนของภาครัฐที่จะเข้าไปทันทีตอนนี้ค้างท่ออยู่ค่อนข้างเยอะเข้าไปทันทีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแทบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมรวมถึงกลุ่มธุรกิจโรงไฟฟ้าด้วยนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้าเข้ามาอย่างเร่งด่วนด้วยเหมือนกันเพราะว่าประกาศไปแล้วว่าจะมีการประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็เข้ามาเหมือนกันในช่วงนี้เพราะฉะนั้นโอ้โหนโยบายที่พร้อมที่จะให้คุณแพทองธารเนี่ยประกาศ ออกมาในระยะสามเดือนจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยมีเต็มไปหมดเลย ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่เคลมได้ทุกเรื่องแหละนะครับว่ามันดีเพราะเราแต่แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นเพิ่มขึ้นนะอันนี้เรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องหนึ่งนะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมองก็คือจากนี้ไปการเมืองจากนี้ไปมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเข้ามาขนาดใหญ่ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ใช่เรื่องในประเทศละแล้วก็จะเป็นสิ่งที่สนับสนุนแล้วก็ดูเหมือนว่า คือฟังตรงนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เงินบาทขึ้นมาสามสิบสี่บาท หลักๆเลยเราแข็งกว่าชาวบ้านเขานะครับเราแข็งกว่าชาวบ้านเขาในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขามาซื้อหุ้นไทยเยอะ แต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนมองว่าอเมริกาเนี่ยน่าจะน่าจะปรับลดดอกเบี้ย ภายในเดือนกันยายน นะครับแล้วก็อาจจะปรับไปเรื่อยๆยันเดือนธันวาคมนะซึ่งก็จะทำให้เงินดอลลาร์อ่อนตอนนี้เงินเยนแข็งด้วยเพราะเงินเยนผู้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นบอกว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยผู้ว่าธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าฉันจะลดจะลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นคนหนึ่งจะลดอีกคนหนึ่งจะขึ้น ง่ายเลยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยบอกว่าฉันอยู่ตรงกลาง <laughs> ฉันไม่ขึ้นฉันไม่ลด
คง
เป้าหมายชัดเจนนะฮะ อ่ะแต่ว่า แต่ว่าการลดดอกเบี้ยของสหรัฐก็จะทำให้ ค่าเงินบาทของเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นแล้วก็จะกระตุ้นให้เม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามานะครับช่วงแรกเข้ามาเยอะหน่อยก็เพราะว่ามันเหมือนแบบจำเป็นที่จะต้องตกใจซื้อแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยจะค่อยๆทยอยเข้ามาแต่ที่เป็นที่สังเกตว่าเขาซื้อหุ้นนะครับน้อยลงแต่อย่าลืมว่าปริมาณการลองฟิวเจอร์ของเขาเนี่ยยังอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง นะซึ่งซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขา หนุนราคาหุ้นนะครับหรือว่าซื้อหุ้นไทยได้อย่างต่อเนื่อง แต่คำถามที่มันสำคัญกว่าคำว่าขึ้น นะครับก็คือขึ้นเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่
เอ่อเนี่ยก็เอิญเนี่ยนี่
ค่ะพี่วี รันเวย์มันยาวขนาดไหน มัน พันสี่ร้อย หรือว่าเราไปได้มากกว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าคือตั้งแต่ที่ขึ้นมารับนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะ หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ย ตอนนี้มันก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ด จุดค่ะพี่วี มัน
ครับ
ก็มาพอสมควรค่ะ
ครับ อืม เอ่อต้องบอกนิดนึงก่อนในช่วงหนึ่งปีคือการจะขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยมันมันต้องดูที่ valuation เป็นหลัก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ที่ดีที่สุดในการที่จะประเมิน ตลาดหุ้นไทยเราอะถ้าเรานับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนจริงๆอะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะตัวเลขเศรษฐกิจแย่นะครับแต่ กำไรของบริษัทจดทะเบียน มันมันก็มีอิงกับเศรษฐกิจแหละแต่ก็แน่นอนครับก็มีบางบริษัทที่ก็มีรายได้จากต่างประเทศด้วยแล้วก็มีรายได้จากนักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็รวมถึงว่าเขาเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่เป็นบริษัทขนาดใหญ่เขาก็ยังสามารถที่จะทำธุรกิจได้อยู่ในขณะที่เศรษฐกิจแย่เนี่ยส่วนใหญ่มันแย่จาก รายย่อยมันแย่จากธุรกิจ เอส เอ็ม อี มันไม่ได้แย่จากธุรกิจรายใหญ่เราก็เลยเห็นธนาคารหรือว่ากลุ่มธุรกิจค้าปลีกนะครับที่ขายสินค้าจำเป็นแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์นะกีตาร์ที่ประกาศออกมาปรากฏว่า ก็ไม่ได้แย่นะ แล้วคนที่ประกาศกำไรได้สูงสุดเนี่ยคือคือสิริซะงั้นน่ะ <laughs> นะฮะดีนะที่สองไม่เป็น เอส ซี <laughs> นะครับ จะจะจะขำไปอย่างนั้นอีกนะครับแต่ปรากฏว่ากำไรและแต่ว่าบริษัทที่คิดว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาเรื่องคนหุ้นกงหุ้นกู้มันจะอะไรเงี้ยอย่างโอริจินเงี้ยก็ประกาศกำไรนะแล้วก็ศุภาลัยเนี่ยก็ประกาศกำไรออกมาดีกว่าคาดนะคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นในขณะที่เรากังวลกับกลุ่มอสังหาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราปรับตัวลดลงมาเราก็ under ตลาดหุ้นนะครับ underperform ตลาดต่างประเทศแบบ แบบอย่างใหญ่หลวงนะครับถ้าเทียบกับตลาดอเมริกาไม่ต้องพูดถึงมันก็แสดงให้เห็นว่าตลาดหุ้นไทยเราไม่ได้อยู่ในจุด ที่แพง นะซึ่งเรื่องนี้พูดจริงๆในรายการ KP Trader อ่าหรือ Trader KP เนี่ยนะครับจำงงทุกทีเลยนะครับ Trader KP เนี่ย เราก็พูดกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาแถว หนึ่งพันสามร้อย บวกลบเนี่ยถือว่าถูกมากแล้วนะ
ค่ะ
ดังนั้นการที่เกินจาก หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นไปแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ สามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ยมันก็ยังอยู่ในโซนที่ถูกนะ ไม่ได้แพง อ่า let's say ว่าถ้า ตลาดหุ้นไทยปีหน้าเนี่ยทำได้สักประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นเนี่ย แล้ว แล้วเราอยู่ที่สิบสี่เท่า นะครับซึ่งเป็นโซนล่างของของกรอบบนเนี่ยสิบห้าเท่าจะเป็นโซนบนของกรอบบนนะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเทรดระหว่างสิบสองถึงสิบห้าเท่าอ่ะ เป็น พี อี ที่เหมาะสม กับความสามารถในการทำกำไรเราไม่อาจจะขึ้นไปถ้าอเมริกานี่เขายี่สิบแปดเท่าอันนั้นปล่อย พี่เขาไปเถอะ <laughs> นะครับ แต่สิบถึงสิบห้า สิบสองถึงสิบห้าเท่าเนี่ยผมคิดว่าเป็นเลนจ์ที่ที่เหมาะสมกับ ศักยภาพในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับแล้วก็ไม่แพงเมื่อเทียบกับประเทศแบบอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับหรือประเทศอื่นๆในเอเชีย ร้อยบาทต่อหุ้นถ้าเรามองกันว่าสักสิบสี่เท่าเนี่ยเราเอา safe safe หน่อยเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดถ้าสิบห้าเท่าก็อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด